สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมา เรียนรู้เกี่ยวกับเอ่อ KineMaster นะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไร เข้าไปที่ KineMaster นะครับ แล้วเราเลือกคลิปมาหนึ่งคลิปครับ อ่า เอ่อคลิป KineMaster นะครับ ผมเลือกคลิป สามสิบ นาทีก่อนแล้วกัน อ่า นี่ผมขอปิดเสียงเดิมก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ สมาชิกทุกท่านครับสำหรับท่านใดที่อยากจะใส่เพลงแล้วมันไม่ขาดตอนนะครับ ฟังทางนี้นะ ผมจะทำให้พี่ๆดูนะครับ เห็นไหมครับ คลิปคลิปนี้ความยาว สามสิบเก้า นาที เราเลือกเสียงครับ ผมเลือกเสียงอันแรก อ่า อันที่สองนะครับ เห็นไหมครับ สมมุตินะ สมมุติว่าผมเลือกเลือกเสียงอันที่สองความยาว หนึ่งนาทีห้าสิบแปดวิ อ่า ผมเปิด เห็นไหมครับ พอเปิดแล้วปุ๊บ มันก็จะมาจบตรงที่หนึ่งนาทีห้าสิบแปดวิ ถ้าเราใส่ใหม่อีกหนึ่งนาทีห้าสิบแปดวิ ใส่เข้าไป เห็นไหมครับ ไอ้ตรงช่วงรอยต่อตรงนี้อ่ะ เรามาเพลย์กันเลยนะครับ ตรงช่วงรอยต่อตรงนี้ เห็นไหมครับ มันมันก็จะสะดุดนะครับ หรือว่า มันสะดุด พูดง่ายๆว่ามันสะดุดนั่นแหละนะครับ มันไม่ balance นะครับ พูดอาจพูดผิดพูดถูก กราบขออภัย นะครับ แต่ในกรณีที่ผมจะทำคลิปยาวๆ แล้วอยากจะให้เพลงเพลงนี้ม้วนเดียวจบ มาดูกันนะครับว่าทำยังไง เลือกที่เสียงครับ เพลงออไรออไรนี่แหละครับ นี่ครับ บวกเข้าไปครับ แล้วแตะตรงแถบด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ เลื่อนฟังก์ชัน มาตรงที่เล่นวนนะครับ ถ้าเราเปิดอันนี้อันเดียว มันก็จะเล่นวนอยู่แค่หนึ่งนาที กว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเปิดอีกหนึ่งอันครับ คือฟังก์ชันที่ว่า เล่นวนไปจนสุดโปรเจกต์ตรงนี้ครับ เพลงนี้เพลงเดียวล่อไปสามสิบกว่านาทีเลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องมาต่อแล้วต่ออีกนะครับ มันขาดตอน อ่ายกตัวอย่างมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ อ่าผมจะลบโปรเจกต์นี้ทิ้งนะครับ อันล่างนี้ทิ้ง เลือกเสียง ผมจะเลือกเพลงที่ผมใช้ประจำนะครับ นี่ อันนี้สามนาทีใช่ไหม อ่า เห็นไหมครับ ถ้าเราทำแบบเดิม เรามานั่งต่อกันอยู่แบบเนี้ยนะครับ นี่ เรามานั่งต่อกันอยู่แบบนี้ แล้วถ้าเรามานั่งต่อกันอยู่แบบนี้อ้วกครับ เนี่ย มันจะไม่ smooth ในจังหวะที่รอยต่อตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะไม่ smooth มันจะหยุดนะครับ มันจะพักแป๊บหนึ่ง มันจะไม่ smooth เพราะฉะนั้นแล้ว อ่าย้อนกลับไปทำใหม่นะครับ กดตรงที่เสียงนะครับ เลือกเพลงที่เราชอบ อ่ากดแถบเสียงด้านล่างนะครับ เล่นวนครับ เปิดคำว่าเล่นวนแล้วก็เปิดคำว่าเล่นวนไปสุดโปรเจกต์นะครับ เท่านี้ครับ เพลงนี้มันก็จะเล่นตลอดต่อให้เรามีห้าชั่วโมงสิบชั่วโมงก็ตลอดสำหรับท่านใดจะทำเพลงกล่อมนอน หรือว่าทำดนตรียาวๆ แบบนี้ได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าคิดว่าดีก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกัน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ทุกท่าน